จากความสำเร็จของการเป็นเครื่องบินขับไล่ครองอากาศที่สร้างผลงานอย่างต่อเนื่องทั้งจากกองทัพอากาศสหรัฐและกองทัพอากาศอิสราเอล โดยขนาดที่มีขนาดใหญ่ กำลังเครื่องยนต์ที่สูง และสามารถบรรทุกอาวุธได้จำนวนมาก มันจึงถูกดัดแปลงครั้งใหญ่ไปสู่แนวคิดเครื่องบินขับไล่โจมตีในทางลึก ที่สามารถบินฝ่าแนวป้องกันของข้าศึกไปโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินที่ไกลออกไปจากแนวปะทะ มีความอยู่รอดสูงด้วยระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ และสามารถเข้าต่อสู้กับเครื่องบินขับไล่ข้าศึกได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาเครื่องบินคุ้มกัน Military Tips by LT ตอนที่ สามสิบห้า เราจะย้อนกลับไปดูเครื่องบินที่ชื่อ F-15 อีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันเป็นรุ่น F-15E Strike Eagle เครื่องบินที่สุดทั้งการต่อสู้อากาศสู่อากาศ และการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินได้อย่างแม่นยำ ก่อนจะไปรับชม อย่าลืม Subscribe ช่อง LT Studio และหากชื่นชอบฝากกดไลค์และแชร์ไปให้เพื่อนๆของท่านได้รับชมด้วยครับ F-15 Eagle เป็นเครื่องบินขับไล่ที่พัฒนาโดย McDonnell Douglas เพื่อมาทดแทนเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ สี่ Phantom ทู ถึงแม้มันจะแสดงให้เห็นถึงสมรรถนะในการต่อสู้อากาศสู่อากาศด้วยการสังหารเครื่องบินข้าศึกไปกว่า หนึ่งร้อย ลำ โดยไม่สูญเสียจากการต่อสู้แม้แต่ลำเดียว แต่มันกลับมีขีดจำกัดที่ไม่เหมาะจะนำมาใช้ในการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน สำหรับประวัติการพัฒนาเครื่องบิน F-15 Eagle เพื่อนๆสามารถไปย้อนดูได้ในคลิปเก่าเรื่องเครื่องบิน F-15 ในลิงก์ที่อยู่ด้านขวาบนครับ ด้วยความที่เครื่องบิน F-15 ดูจะได้รับความนิยมไม่มากนักในช่วงต้นของการประจำการ ผู้ผลิต McDonnell Douglas จึงได้แอบซุ่มปรับแต่ง F-15 รุ่นพิเศษแบบเงียบๆ สำหรับการทำภารกิจขัดขวางทางอากาศ บริษัทได้เล็งเห็นถึงโอกาสที่มันจะนำไปทดแทนเครื่องบิน General Dynamics เอฟ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง และ เอฟ สี่ Phantom ทู เพื่อทำงานเคียงกับเครื่องบิน F-15 ในรุ่นปกติที่ทำภารกิจ Air to Air ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด กองทัพอากาศสหรัฐได้เริ่มศึกษาความต้องการด้านยุทธวิธีแบบทุกการอากาศ โดยมองไปถึงข้อเสนอจาก McDonnell Douglas และตัวเลือกอื่นๆ อย่างเช่นการจัดซื้อ เอฟ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เอฟ ในอนาคต ผลของการศึกษาได้แสดงถึงข้อเสนอสำหรับเครื่องบินโจมตีในอนาคต ควรจะเป็นเครื่องบิน F-15 รุ่นดัดแปลงของ McDonnell Douglas หลังจากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บริษัท McDonnell Douglas และ Hughes ได้ร่วมมือกันในการพัฒนาขีดความสามารถในการโจมตีอากาศสู่พื้นในเครื่องบินแบบ F-15E เพื่อที่จะเสริมการพัฒนา F สิบห้า อี บริษัทได้นำเครื่องบินต้นแบบ ที เอฟ สิบห้า เอ สองที่นั่ง หมายเลข Serial Number เจ็ดสิบเอ็ด ศูนย์สองเก้าหนึ่ง ที่เคยใช้ในการสาธิต มาปรับแต่งให้ตอบรับกับความต้องการใหม่นี้ โดยในช่วงแรกมีชื่อว่า Advanced Fighter Capability Demonstrator และทำการบินครั้งแรกหลังจากเสร็จสิ้นการปรับแต่งในวันที่ แปด กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ในการปรับแต่งนี้มีการเพิ่มถังเชื้อเพลิงเสริมภายนอกลำตัว Conformal Fuel Tank ซี เอฟ ที ที่จะติดตั้งอยู่ด้านข้าง Intake และการติดตั้งพอร์ตชี้เป้าหมายด้วยเลเซอร์แบบ Pave Track ที่จะทำให้สามารถทิ้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ได้อย่างอิสระ เครื่องบินสาธิตลำนี้ได้ถูกจัดแสดงในงานแสดงการบิน Farnborough Air Show ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด กองทัพอากาศสหรัฐได้ประกาศถึงโครงการ Enhanced Tactical Fighter ที่จะเป็นการจัดซื้อเครื่องบินแบบใหม่ที่จะมาทดแทน เอฟ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง Aardvark ในภายหลังโครงการนี้ได้เปลี่ยนชื่อเป็นการแข่งขัน Dual Role Fighter ที่จะมีคอนเซปต์ถึงเครื่องบินที่มีขีดความสามารถในการทำภารกิจขัดขวางทางอากาศทางลึก โดยไม่ต้องพึ่งหมู่บินคุ้มกัน หรือเครื่องบินสงครามอิเล็กทรอนิกส์ในการสนับสนุน ในการแข่งขันนี้ General Dynamics ได้เสนอแบบเครื่องบิน เอฟ สิบหก เอ็กซ์ แอล ที่ดัดแปลงมาจากเครื่องบิน เอฟ สิบหก แต่มีปีก Delta Wing ขนาดใหญ่ที่จะทำให้สามารถบรรทุกลูกระเบิดได้จำนวนมาก ในส่วนของ McDonnell Douglas ได้ส่งเครื่องบิน F สิบห้า E Strike Eagle เข้าแข่งขัน แต่ในการแข่งขันนั้น เครื่องบินโจมตีจากบริษัทต่างชาติอย่าง Panavia Tornado ก็ยังได้เป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันด้วยเช่นกัน แต่จากการที่ขาดความสามารถในการเป็นเครื่องบินขับไล่ ร่วมกับปัจจัยที่ว่าเครื่องบินลำนี้ไม่ได้ผลิตมาจากบริษัทของอเมริกัน ทำให้มันไม่ถูกนำมาพิจารณาอย่างจริงจัง โครงการนี้ได้ดำเนินการโดยทีมประเมินผลที่นำโดยพลจัตวาโรนัลด์ ดับเบิลยู เยตส์ ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ในขณะที่เครื่องบินทั้งสองแบบ เอฟ สิบหก เอ็กซ์ แอล และ เอฟ สิบห้า อี ได้แข่งขันกันในบทบาทเดียวกัน แต่ทว่าเครื่องบินทั้งสองแบบนี้กลับมีการออกแบบที่แตกต่างกัน เครื่องบิน F สิบห้า E Strike Eagle นั้นมีพื้นฐานมาจาก เอฟ สิบ ห้า ดี ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่สองเครื่องยนต์สองที่นั่งเรียงกัน โดยที่ตำแหน่งที่นั่งหลังได้ถูกดัดแปลงมาให้ทำหน้าที่ในการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินโดยเฉพาะ แต่ใน เอฟ สิบหก เอ็กซ์ แอล ที่มีเครื่องยนต์เดี่ยว กลับมีโครงสร้างทางอากาศพลศาสตร์ที่แตกต่างจากเครื่องบิน เอฟ สิบหก ในเวอร์ชันทั่วไป ทำให้หากมันได้รับเลือกแล้ว จะต้องมีการออกแบบขนาดใหญ่ทั้งรูปทรงปีก Crank Delta Wing ที่มีสมรรถนะสูงขึ้น และไปสู่การออกแบบเครื่องบินทั้งแบบหนึ่งที่นั่งและสองที่นั่ง โดยช่วงนั้นมันจะได้รับชื่อรหัสว่า เอฟ สิบหก อี และ เอฟ สิบหก เอฟ ตามลำดับหากได้รับการคัดเลือก ด้วยเหตุนี้หากมีการคัดเลือก เอฟ สิบหก เอ็กซ์ แอล เป็นผู้ชนะ จำเป็นจะต้องมีการใช้เงินลงทุนและเวลาอีกจำนวนมากในการพัฒนาและปรับแต่งเครื่องบินให้ตรงกับความต้องการ ในขณะที่ F สิบห้า อี นั้นเป็นเครื่องบินที่มีสองเครื่องยนต์ อันหมายถึงแรงขับที่สูงขึ้น และส่งผลต่อการบรรทุกอาวุธได้มากขึ้น มากไปกว่านั้นการมีเครื่องยนต์สองเครื่องอาจเป็นหลักประกันถึงความอยู่รอดที่สูงกว่าเมื่อเครื่องบินลำนี้ ต้องเข้าไปเจอกับภัยคุกคามที่สูง ทั้งเครื่องบินขับไล่ฝ่ายตรงข้าม หรืออาวุธต่อสู้อากาศยานภาคพื้นดิน ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ กองทัพอากาศสหรัฐได้ตัดสินใจเลือก F สิบห้า อี ให้เป็นเครื่องบินที่จะได้เข้าประจำการ จากเหตุผลหลักคือการใช้งบประมาณในการพัฒนาน้อยกว่า เอฟ สิบหก เอ็กซ์ แอล ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขั้นต้น กองทัพอากาศสหรัฐได้ประเมินจำนวนของ F สิบห้า อี ที่ต้องการไว้ที่ประมาณ สี่ร้อย เครื่อง แต่ในภายหลังได้มีการปรับลดลงเหลือ สามร้อยเก้าสิบสอง เครื่อง การก่อสร้าง F สิบห้า อี สาม ลำแรก เริ่มในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า โดยลำแรกมีรหัส แปดสิบหก ศูนย์หนึ่งแปดสาม มันได้ทำการบินขึ้นครั้งแรกในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก และอีกสองลำที่เหลือมีรหัส แปดสิบหก ศูนย์หนึ่งแปดสี่ และ ศูนย์หนึ่งแปดห้า ได้ถูกสร้างและทดสอบการบินในช่วง สอง ปีถัดมา เครื่องบิน F สิบห้า อี ในสายการผลิตจริงลำแรกได้ถูกส่งมอบให้กับกองบินฝึกทางยุทธวิธีที่ สี่ศูนย์ห้า ฐานทัพอากาศลุก อาริโซนา ในเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด สายการผลิตดำเนินมาจนถึงทศวรรษที่ สองพัน ด้วยจำนวนการผลิต สองร้อยสามสิบหก เครื่องสำหรับประจำการกับกองทัพอากาศสหรัฐ การออกแบบ F สิบห้า E Strike Eagle เป็นการพัฒนาต่อยอดที่แตกต่างจากต้นฉบับอย่างสุดขั้ว จากเดิมที่เครื่องบิน F สิบห้า ถูกวางบทบาทไว้ให้เป็นเครื่องบินขับไล่ในการครองอากาศโดยเฉพาะ ที่ไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งเหมาะกับการนำมาใช้ในการโจมตีภาคพื้นดิน แต่ใน F สิบห้า อี มันกลับเป็นได้ทั้งเครื่องบินโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินที่บินได้ไกล และยังสามารถเข้าต่อสู้แบบอากาศสู่อากาศได้หากจำเป็น พื้นฐานโครงสร้างทั้งหมดของ F สิบห้า อี ไม่แตกต่างจาก F สิบห้า ทั้งขนาดความสูง ไปจนถึงระบบเอวิโอนิกภายในบางอย่าง F สิบห้า อี มีพื้นฐานลำตัวมาจาก เอฟ สิบ ห้า ดี เครื่องบินสำหรับฝึกสองที่นั่ง แต่ก็มีอุปกรณ์ต่างๆสำหรับการทำการรบเท่ากับรุ่น สี่ แต่สิ่งที่สังเกตภายนอกที่แตกต่างกันคือในรุ่น Strike Eagle นี้ จะพบว่ามีการติดตั้งถังเชื้อเพลิงภายนอก Conformal Fuel Tank ซี เอฟ ที ที่ด้านข้าง Intake ทั้งสองข้าง โดยถังเชื้อเพลิงนี้จะมีแรงต้านอากาศที่ต่ำ สามารถเพิ่มเชื้อเพลิงให้กับอากาศยานได้ข้างละ เจ็ดร้อยห้าสิบ แกลลอน หรือ สองพันแปดร้อยสามสิบเก้า ลิตร และถังเชื้อเพลิง ซี เอฟ ที นี้เอง จะเพิ่มตำแหน่งติดอาวุธให้กับ F สิบห้า อี อีกข้างละ หก จุด F-15E มีรุ่นย่อยที่ถูกพัฒนาต่อยอดมาอีกจำนวนหนึ่ง โดยเวอร์ชันมาตรฐานรุ่นแรกสำหรับกองทัพอากาศสหรัฐมีชื่อ F-15E Strike Eagle ที่มีการสร้างออกมาทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบหก เครื่อง ในเครื่องบินชุดแรกๆ มีการติดตั้งเครื่องยนต์ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งร้อย พี ดับเบิลยู สองสองศูนย์ แต่ในรุ่นหลังๆ ได้มีการเปลี่ยนมาติดตั้งเครื่องยนต์ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งร้อย พี ดับเบิลยู สองสองเก้า ที่มีพละกำลังสูงขึ้น F-15I Ra'am เครื่องบินรุ่นพิเศษสำหรับอิสราเอล ยังคงใช้งานเครื่องยนต์ พี ดับเบิลยู สองสองเก้า แต่มีระบบ Avionics ที่แตกต่างจาก F-15E รุ่นทั่วไป แต่เดิมมีการใช้ Targeting Pod แบบ Sharpshooter แต่ได้เปลี่ยนมาติดตั้งระบบ Lantern Pod ในภายหลัง และยังใช้งานระบบ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ แบบ เอ เรซา เอส พี เอส สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ ที่อิสราเอลพัฒนาขึ้นเอง เอฟ-15S รุ่นย่อยของซาอุดิอาระเบีย ที่ผลิตตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ด้วยจำนวน เจ็ดสิบสอง ลำ มันแทบจะไม่แตกต่างจาก F-15E รุ่นปกติ แต่มีการ downgrade ระบบเรดาร์ เอฟ-15 เค รุ่นพิเศษสำหรับเกาหลีใต้ มันได้รับชื่อว่า Slam Eagle โดยบริษัทอุตสาหกรรมเกาหลีใต้มีส่วนร่วมในการผลิตชิ้นส่วนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และมีส่วนร่วมในการประกอบอากาศยาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็น F-15 แบบแรกที่ใช้เครื่องยนต์ General Electric เอฟ หนึ่งหนึ่งศูนย์ จี อี หนึ่งสองเก้า แต่ในเครื่องบินชุดที่สอง ได้เลือกกลับมาใช้เครื่องยนต์ Pratt and Whitney พี ดับเบิลยู สองสองเก้า กองทัพอากาศเกาหลีใต้ได้รับมอบเครื่องบิน F-15 เค ทั้งสิ้น ห้าสิบ ลำในปี สองพันสิบเอ็ด เอฟ-15 เค ติดตั้งอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างที่แตกต่างจาก F-15E เช่นระบบ ไอ อาร์ เอส ที เอ เอ เอส สี่สิบสอง ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์ในห้องนักบิน ระบบสื่อสารทั้งวิทยุและ Data Link ระบบเรดาร์ เอ พี จี หกสิบสาม วี หนึ่ง และรองรับต่อการใช้จรวดนำวิถี เอ จี เอ็ม แปดสิบสี่ เค SLAM อี อาร์ เอ จี เอ็ม แปดสิบสี่ เอช Harpoon Block ทู และ เค อี พี ดี สามร้อยห้าสิบ เอฟ-15 SG Eagle สำหรับกองทัพอากาศสิงคโปร์ที่มีพื้นฐานมาจาก เอฟ-15 เค ของเกาหลีใต้ แต่มีการปรับปรุงใช้เรดาร์ อี เอส เอ แบบ เอ พี จี หกสิบสาม วี สาม และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ดูจะยกเครื่องชุดใหญ่ ทั้ง jammer ที่มีจำนวนมากขึ้น และสายอากาศ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ที่คาดว่ารองรับสัญญาณได้ถึง สี่สิบ กิกะเฮิรตซ์ เครื่องบิน เอฟ-15 SG ยังได้ถูกดัดแปลงไปเป็นเวอร์ชั่นอัปเกรดของ ซาอุ เอฟ-15 เอส เอ อีกด้วย F-15 Advanced Eagle คอนเซปต์ในการปรับปรุง F-15 โมเดลก่อนหน้านี้ ให้มีจุดติดตั้งอาวุธเพิ่มขึ้นที่ใต้ปีก มีระบบควบคุมการบิน Fly by Wire พร้อมกับเรดาร์ อี เอส เอ ที่เลือกติดตั้งได้ทั้ง Raytheon เอ เอ็น เอ พี จี แปดสิบสอง วี หนึ่ง หรือ เอ เอ็น เอ พี จี หกสิบสาม วี สาม ในส่วนของระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และคอนเซปต์เซนเซอร์อื่นๆ จะมีพื้นฐานมาจาก F-15SG เป็นอย่างน้อย หรืออาจมีการเพิ่มเติมตามความต้องการของผู้ซื้อ คอนเซปต์ F-15 Advanced Eagle ได้นำไปสู่การพัฒนาและสร้างเครื่องบิน F-15 ในเจเนอเรชันปัจจุบัน นั่นคือ F-15 เอส เอ ของซาอุ เอฟ-15 คิว เอ ของกาตาร์ เอฟ-15 ไอ เอ แบบใหม่ของอิสราเอล และ F-15EX เครื่องบินยุคที่สี่ ที่ได้ไปต่อกับกองทัพอากาศสหรัฐ โดยมันจะถูกนำไปใช้งานทดแทนเครื่องบิน F-15 ซี ดี แบบเดิมที่กำลังจะปลดประจำการ และจะใช้งานควบคู่กับเครื่องบินขับไล่ยุคที่ห้า เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ของ F-15E ในยุคแรกจะใช้ของ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งร้อย พี ดับเบิลยู สองสองศูนย์ จำนวน สอง เครื่องยนต์ ที่มีแรงขับ Dry Thrust เครื่องละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบ ปอนด์ และเมื่อใช้สันดาปท้ายจะสูงถึง สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์ แต่ใน F-15E ของกองทัพอากาศสหรัฐในชุดหลัง มีการเปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์แบบ เอฟ หนึ่งร้อย พี ดับเบิลยู สองสองเก้า ที่มีแรงขับสูงสุดเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ ปอนด์ ใน F-15 ของเกาหลีใต้บางส่วน ของสิงคโปร์ และรุ่นที่ต่อยอดมาจาก F-15SG จนมาถึง F-15EX เลือกใช้เครื่องยนต์ของ General Electric เอฟ หนึ่งหนึ่งศูนย์ จี อี หนึ่งสองเก้า ที่มีแรงขับสูงสุด สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ปอนด์ ด้วยกำลังของเครื่องยนต์ที่สูง ทำให้ F-15E ไปจนถึง F-15 ในรุ่นย่อยต่างๆ ทำความเร็วได้สูงสุดในระดับซุปเปอร์โซนิกทุกระดับชั้นความสูง และความเร็วสูงสุดที่เพดานบินสูงก็มากกว่ามัคสอง เชื้อเพลิงภายในลำตัวบรรทุกได้ สองหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ ปอนด์เมื่อติดตั้ง ซี เอฟ ที และยังสามารถติดตั้งถังเชื้อเพลิงสำรอง สอง ถังที่ใต้ปีกทั้งสองข้าง และใต้ท้อง หนึ่ง ถัง ที่จะทำให้มีเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นอีกราวๆ หนึ่งหมื่น ปอนด์ ด้วยเชื้อเพลิงจำนวนมากทำให้ F-15E สามารถบินเดินทางได้ไกลกว่า สามพันเก้าร้อย กิโลเมตร และเมื่อทำการรบ มันมีรัศมีในการปฏิบัติการไกลสุดกว่า หกร้อยเก้าสิบ ไมล์ทะเล หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร แต่ในปฏิบัติการที่ยาวนานและต่อเนื่อง มันก็ยังสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้ด้วยระบบบูม ตามมาตรฐานของกองทัพอากาศสหรัฐ ห้องนักบิน F-15E มีสองที่นั่ง โดยที่นั่งหน้าเป็นตำแหน่งของนักบิน และที่นั่งหลังเป็นของนายทหารระบบอาวุธ ดับเบิลยู เอส โอ ตำแหน่งที่นั่งหน้ามีการปรับปรุงจาก F-15 ซี ดี อย่างมาก คอนเซปต์ Glass Cockpit ได้เริ่มถูกนำมาใช้งาน มันมีจอแสดงผลขนาดใหญ่ สาม จอ และจอแสดงผล อาร์ ดับเบิลยู อาร์ แยกต่างหาก Head Up Display มีขนาดใหญ่ขึ้นมาก รองรับต่อการแสดงภาพอินฟราเรดจากระบบกล้อง Navigation Pod ที่ช่วยในการทำการบินเวลากลางคืนที่เพดานบินต่ำ ส่วนของที่นั่งหลังมีจอแสดงผลถึง สี่ จอ ทำให้สามารถทำภารกิจได้ทั้งการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน หรืองานสงครามอิเล็กทรอนิกส์ อย่างไรก็ดีในตำแหน่งที่นั่งหลังของ F-15E ถูกออกแบบให้ ดับเบิลยู เอส โอ สามารถควบคุมเครื่องบินได้ผ่านสติ๊กเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ใน F-15EX จะมีการปรับปรุงห้องนักบินไปอีกขั้นหนึ่ง รูปแบบจะคล้ายกับเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ที่มีจอแสดงผลขนาดใหญ่แบบทัชสกรีนและแบ่งการแสดงผลได้อิสระตามผู้ใช้ ระบบตรวจจับ เรดาร์ของ F-15E เป็นแบบ เอ เอ็น เอ พี จี เจ็ดสิบ ที่มีพื้นฐานมาจาก เอ เอ็น เอ พี จี หกสิบสาม ที่เคยใช้ใน F-15 ตั้งแต่รุ่น A ถึง D มันมีความน่าเชื่อถือที่สูงขึ้น และต้องการการบำรุงรักษาที่น้อยลง ลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุง และอีกจุดที่สำคัญคือ โหมดในการทำงานแบบ Air to Ground ที่จะใช้สัญญาณเรดาร์ในการสร้างภาพแผนที่ภาคพื้นดินสำหรับการโจมตี ในเครื่องบิน F-15E รุ่นส่งออก จะมีการลดประสิทธิภาพของเรดาร์ เอ พี จี เจ็ดสิบ ลงในโหมดภาพแผนที่เรดาร์ ระยะในการตรวจจับเป้าหมายทางอากาศของ เอ พี จี เจ็ดสิบ ทำได้ดีในระดับเดียวกับ F-15 ซี ดี ใน F-15SG ของสิงคโปร์ มีการเปลี่ยนมาใช้เรดาร์ อี เอส เอ แบบ เอ เอ็น เอ พี จี หกสิบสาม วี สาม ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเรดาร์เดียวกับของ Super Hornet เอ พี จี เจ็ดสิบเก้า โดยรวมมันมีสมรรถนะที่ดีกว่า เอ พี จี เจ็ดสิบ แบบเดิม เรดาร์ อี เอส เอ อีกแบบหนึ่งของสายตระกูล Strike Eagle คือ เอ เอ็น เอ พี จี แปดสิบสอง ที่มีหน่วยประมวลผลของเรดาร์แบบเดียวกับเรดาร์ เอ เอ็น เอ พี จี เจ็ดสิบเก้า ของ Super Hornet และสายอากาศแบบเดิมของ เอ พี จี หกสิบสาม วี สาม ด้วยการผสมผสานของเทคโนโลยี สอง ตัวนี้ ทำให้เรดาร์แบบใหม่ สามารถส่งสัญญาณ jammer ได้พร้อมกับการใช้งานเรดาร์โดยไม่ลดประสิทธิภาพ เรดาร์นี้ถูกใช้งานกับ F-15E ที่ได้รับการปรับปรุงในรหัส Radar Modernization Program และได้ถูกเลือกให้ใช้งานกับ เอฟ-15 ไอ เอ ชุดใหม่ของอิสราเอล อีกทั้งญี่ปุ่นยังสั่งซื้อเรดาร์ชนิดนี้จำนวน หนึ่งร้อยสาม ชุด เพื่อนำไปติดตั้งกับ เอฟ-15 เจ ระบบเซ็นเซอร์อื่นๆ จะติดตั้งที่ตำแหน่ง pod ใต้ Intake โดยจะมีทั้งระบบ Infrared Search and Track เอ เอ เอส สี่สิบสอง ระบบ เอ เอ็น เอ เอ คิว สิบสาม Navigation Pod สำหรับการบินกลางคืนเพดานบินต่ำ นอกจากนี้ยังมี Targeting Pod สำหรับชี้เป้าและนำวิถีเลเซอร์ให้กับลูกระเบิด เลือกใช้ได้ทั้ง เอ เอ็น เอ เอ คิว สิบสี่ Targeting Pod เอ เอ็น เอ เอ คิว ยี่สิบแปด Lightning Pod และ เอ เอ็น เอ เอ คิว สามสิบสาม Sniper Advanced Targeting Pod ระบบป้องกันตัวเอง การป้องกันตัวเองของ F สิบห้า อี จะมีระบบรวมกันที่ชื่อ Tactical Electronic Warfare System ที อี ดับเบิลยู เอส โดยระบบนี้จะประกอบไปด้วยระบบย่อยต่างๆ เช่น อาร์ ดับเบิลยู อาร์ แบบ เอ แอล อาร์ ห้าสิบหก ซี ระบบ Electronic Warfare Warning Set เอ แอล คิว หนึ่งสองแปด และระบบ Jammer ภายใน เอ แอล คิว หนึ่งสามห้า Internal Countermeasure Set และช่องปล่อย Chaff และ Flare เอ แอล อี สี่สิบ หรือ สี่สิบห้า Jammer ของระบบ เอ แอล คิว หนึ่งสามห้า นอกจากจะรบกวนสัญญาณเรดาร์นำวิถีระบบอาวุธในย่านความถี่สูงๆได้แล้ว มันยังสามารถรบกวนสัญญาณเรดาร์ความถี่ต่ำ เช่นเรดาร์ค้นหาเป้าหมายได้อีกด้วย ใน F สิบห้า SG ไปจนถึงสายตระกูลใหม่ๆอย่าง F สิบห้า EX มีการอัปเกรดระบบ อี ดับเบิลยู Suite ใหม่ ที่ปัจจุบันยังไม่มีข้อมูลในเชิงลึก แต่คาดว่ามีการรองรับการแจ้งเตือนภัยคุกคามจากเรดาร์ตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า ไปจนถึง สี่สิบ กิกะเฮิรตซ์ และสายอากาศระบบรบกวนสัญญาณที่จำนวนเพิ่มขึ้นมา เป็นไปได้ว่าขีดความสามารถในการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์อาจสูงขึ้น ระบบอาวุธ ระบบอาวุธส่วนใหญ่ยังคงคล้ายกับ F สิบห้า ทั่วไป ปืนใหญ่อากาศ ยี่สิบ มิลลิเมตร แบบ เอ็ม หกสิบเอ็ด เอ หนึ่ง Vulcan ยังคงติดตั้งอยู่ตำแหน่งเดียวกัน บรรจุกระสุนได้ ห้าร้อย นัด จุดติดตั้งอาวุธในรุ่น E มีทั้งหมด สิบห้า จุด และในรุ่น อี เอ็กซ์ ได้เพิ่มขึ้นเป็น สิบเจ็ด จุด รองรับน้ำหนักบรรทุก สองหมื่นสามพัน ปอนด์ หรือราวๆ สิบ ตัน เลือกติดตั้งอาวุธได้ดังนี้ จรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศ เอ ไอ เอ็ม ไนน์ Sidewinder Python โฟร์ และ ไฟว์ สำหรับ F สิบห้า ไอ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ AMRAAM จรวดนำวิถีอากาศสู่พื้น เอ จี เอ็ม หนึ่งร้อยสามสิบ เอ จี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เจ โซ เอ จี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เจ เอ เอส เอส เอ็ม เอ จี เอ็ม แปดสิบสี่ Harpoon และ เอ จี เอ็ม แปดสิบสี่ เค SRAM อี อาร์ สำหรับ F-15K ระเบิด ระเบิดขนาด สองพัน ปอนด์ จี บี ยู สิบ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบเจ็ด ระเบิดขนาด สองพัน ปอนด์ จี บี ยู สามสิบเอ็ด ระเบิดบังเกอร์บัสเตอร์ จี บี ยู ยี่สิบแปด จี บี ยู สิบสอง จี บี ยู สามสิบแปด จี บี ยู สามสิบเก้า Small Diameter Bombs ระเบิด Cluster Bomb ระเบิดอเนกประสงค์ทั้งแบบ ห้าร้อย ปอนด์และ สองพัน ปอนด์ หลังจากที่ F-15E ลำแรกได้เข้าประจำการกับกองทัพอากาศสหรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด มันก็เข้าสู่ขั้นตอนขีดความสามารถในการปฏิบัติการขั้นต้นในวันที่ สามสิบ กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า และภารกิจการรบแรกของ F-15E คือสงครามอ่าวปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ในช่วงเริ่มต้นของปฏิบัติการพายุทะเลทราย F-15E จำนวน ยี่สิบสี่ เครื่อง ถูกกำหนดให้ทำภารกิจค้นหาและทำลายอาวุธสกัดของอิรักทางฝั่งตะวันตกในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด และภารกิจนี้ดำเนินต่อเนื่องในวันถัดๆไป โดยเฉพาะในเวลากลางคืน นอกจากนี้ยังถูกใช้ต่อภารกิจในการทำลายเครื่องบินอิรักที่จอดอยู่ในสนามบินทาริลและเป้าหมายภาคพื้นดินอื่นๆ ในสงครามครั้งนี้มีการเข้าต่อสู้กับเครื่องบินมิ ยี่สิบเก้า หนึ่งครั้ง มีบันทึกว่า F-15E ทำการยิงด้วย เอ ไอ เอ็ม ไนน์ Sidewinder แต่ไม่สำเร็จ ซึ่งแต้มสังหารอากาศยานเดียวของ F-15E ในสงครามนี้ คือการทำลายเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ ยี่สิบสี่ แต่ไม่ใช่ด้วยจรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศ แต่กลับเป็นระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ จี บี ยู สิบ ตลอดห้วงของสงคราม F-15E ถูกกำหนดให้ทำภารกิจต่อฐานยิงสกัดจำนวนมาก ที่มีการป้องกันภัยทางอากาศที่หนาแน่นและซับซ้อน มันต้องเผชิญทั้ง เอส เอ สอง เอส เอ สาม เอส เอ หก เอส เอ แปด ไปจนถึงปืนต่อสู้อากาศยานหลายรูปแบบ หลังจากจบภารกิจ สี่สิบสอง วัน เกิดความสูญเสีย F-15E ไป สอง ลำ โดยถูกยิงตกจากจรวด เอส เอ สอง และปืนต่อสู้อากาศยาน ปฏิบัติการ Southern Watch และ Northern Watch ในการประกาศเขตห้ามบินเหนือน่านฟ้าอิรัก หลังจากปฏิบัติการพายุทะเลทรายจบลง F-15E ถูกวางกำลังในตุรกี เพื่อทำการบินลาดตระเวนติดอาวุธเหนือพื้นที่เขตห้ามบิน มันมักจะได้รับคำสั่งให้ทำภารกิจที่ไม่มีการเตรียมการไว้ล่วงหน้าจากเครื่องบิน เอ แวค หลายครั้ง และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ต่อปฏิบัติการ Operation Desert Fox เครื่องบิน F-15E จำนวน สาม ลำ ได้ทำลายเรดาร์ควบคุมการยิง เอส เอ สาม และส่วนประกอบอื่นๆในแบตเตอรี่ ด้วยระเบิด จี บี ยู สิบสอง จาก F-15E ทั้ง สาม ลำ ลำละ สอง ลูก นอกจากนี้ในปฏิบัติการแถบคาบสมุทรบอลข่าน F-15E ถูกมอบหมายให้ทำภารกิจโจมตีและทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศของเซอร์เบียในหลายๆภารกิจ และในการรบของสงครามตั้งแต่ปี สองพัน เป็นต้นมา เครื่องบิน F-15E ยังได้เข้าร่วมแทบจะทุกสมรภูมิ เช่น Operation Enduring Freedom ในการบุกอัฟกานิสถาน การโจมตีอิรักครั้งที่สองในปี สองพันสาม จนถึง Operation Odyssey Dawn ในลิเบียปี สองพันสิบเอ็ด และการต่อสู้กับกลุ่ม ไอ เอส ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน ไม่เพียงแต่สหรัฐเท่านั้น อิสราเอลก็เป็นผู้ใช้งาน F-15I ที่ค่อนข้างได้ผลลัพธ์ที่ดี จากผลสำเร็จของการโจมตีทางอากาศที่กองทัพอากาศอิสราเอลได้ลงมือปฏิบัติ ซาอุดิอาระเบีย เป็นอีกหนึ่งประเทศที่นำ เอฟ สิบห้า เอส เข้าสู่สนามรบในการต่อสู้กับกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนทางตอนเหนือตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า มีรายงานถึง เอฟ สิบห้า เอส ของซาอุตกในอ่าวเอเดน โดยฝ่ายฮูติและกองทัพเยเมนได้อ้างว่าเป็นผู้ยิงเครื่องบินลำนี้ตก และต่อมาในเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด เอฟ สิบห้า เอส ถูกยิงได้รับความเสียหายจากจรวดพื้นสู่อากาศ แต่ไม่มีรายงานถึงการสูญเสีย ในขณะที่อีกสองเดือนถัดมา กบฏฮูติได้เผยแพร่วิดีโอของการยิง F-15S ด้วยลูกจรวด อาร์ ยี่สิบเจ็ด ที่ดัดแปลงมายิงจากพื้นดิน ปัจจุบันการผลิตเครื่องบิน F-15 ทั้งหมดอยู่ในการครอบครองของบริษัท Boeing และถึงมันจะเป็นเพียงเครื่องบินขับไล่ยุคที่สี่ แต่ดูเหมือนว่ากองทัพอากาศสหรัฐยังคงต้องการมันเป็นจำนวนมาก ในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบ กระทรวงกลาโหมสหรัฐได้ร้องของงบประมาณจำนวน หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านเหรียญ เพื่อจัดซื้อ F-15EX จำนวน แปด เครื่อง จากแผนการจัดหาทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เครื่อง เหตุที่เครื่องบินขับไล่ยุคที่สี่ยังคงถูกใช้ในสหรัฐ เป็นเพราะการประจำการเครื่องบินขับไล่ยุคที่ห้านั้นดูจะใช้งบประมาณที่สูงมาก ทั้งจากการถูกจำกัดการจัดหา เอฟ ยี่สิบสอง ที่มีจำนวนไม่ถึง สองร้อย เครื่อง และการเข้าประจำการ เอฟ สามสิบห้า ที่ล่าช้ากว่ากำหนด เครื่องบิน F-15 รุ่นที่ทำการปรับปรุงระบบตรวจจับต่างๆ ให้เทียบเท่ากับเครื่องบิน เจน ห้า และการติดอาวุธได้จำนวนมาก ทั้งอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้น ดูจะเป็นทางออกสำหรับการคงทั้งคุณภาพและปริมาณของกำลังทางอากาศสหรัฐให้เพียงพอกับภัยคุกคามในปัจจุบัน แน่นอนว่าต่อจากนี้เราจะยังได้เห็นสายตระกูลของเครื่องบิน F-15 โบยบินอยู่ในกองทัพอากาศหลายๆประเทศ แต่ก็ยังไม่แน่ว่าในตลาดการส่งออกเครื่องบินต่างประเทศ F-15EX จะสามารถทำตลาดสู้เครื่องบินขับไล่แบบอื่นๆได้หรือไม่